ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเทคนิคการทำบ้านดินแบบอัดนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเทคนิค Ram Hearth นะครับ วิธีการติดวงกบอันดับแรกเลยนะครับ เราอัดขึ้นมาได้ระยะ 60 เซนแล้วเนี่ย วางวงกบเสร็จเนี่ย เราต้องเอาไม้ ค้ำยันตรงนี้ด้วยนะครับ เหตุผลในการค้ำยันก็คือ เวลาใช้หัวอัดนะครับ มันจะมีแรงดันสูงนะครับ มันจะทำให้วงกบตรงนี้เด้งครับ บางคนที่ทำไปเนี่ยไปแก้ปัญหาทีหลัง แต่ของผมจะสั่งลูกน้องไว้เลยครับว่าเอาไม้เนี่ยยันขึ้นมาทีๆจนสุดเลยครับ แล้วมันจะทำให้เหล็กตัวเนี้ยไม่โก่ง วงกบไม่โก่ง การใส่ดินนะครับ เทดินของแต่ละชั้นนะครับ จะต้องความหนาแต่ละรอบต้องไม่เกิน10 เซนนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นไม่เกิน10 เซนเพราะถ้าหนามากกว่านี้เนี่ย หัวกระแทกมันจะลงไม่ถึงครับ แล้วถ้าเราเปิดลมแรงเกิน มันก็จะทำให้เจ็บหน้าอกตรงนี้ครับ คนที่อัดนะ ก็แรงลมก็จะต้องพอดีพอดีครับ ถ้าดินเทถ้าคุณเทได้ประมาณสัก5 เซนหรือ7 เซนประมาณนี้ครับ ลายมันก็จะออกมาสวยครับแต่ละชั้นนะครับ พอเราอัดเสร็จกะดูว่ามันแน่นแล้วนะครับ แล้วเอาน้ำเปล่านะครับ เทลงไป ครับสำหรับคนที่ไปทำเองนะครับ ใช้น้ำเปล่าได้เลยนะครับ แต่ของผมเนี่ย เป็นน้ำยาประสานนะครับ เป็นน้ำยาประสานดินโดยเฉพาะครับที่ผมผลิตขึ้นมาเอง ครับมาดูเรื่อยๆครับ หลังจากที่เราอัดไปแล้วนะครับ ในชั้นหนึ่ง เราต้องเอาน้ำแล้วก็น้ำยาเนี่ยเทลงไปครับ เพื่อให้มันมีความชื้น เป็นการบ่มน้ำโดยเฉพาะเลยครับผม ต้องเทแบบเปียกๆเลยนะครับ มาดูโดยรอบครับ เนี่ยครับ ยันวงกบ หน้าต่าง หลังจากอัดแล้วนะครับ เราต้องใช้มือประมาณเนี้ยกดลงไปดูว่ามันแน่นไหม ถ้ามันลงยุบยวบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาหัวกระแทกมาอัดอีกทีหนึ่ง ของผมที่เวลาทำผมจะใช้ในการ ตัดไม้อัด ความกว้างของไม้อัดก็คือมาตรฐานอยู่แล้วครับ1.20 เมตรแล้วก็ความยาวก็2.40 เมตรนะครับ แล้วมาตัดครึ่งหนึ่งก็ได้60คูณด้วย2.40 เมตรนะครับ ขยับขึ้นมาครั้งละ60 เซน60 60 60เท่ากับ5รอบครับ ก็ได้3 เมตรพอดีครับ แล้วก็เททับหลังอีก20 เซนเป็น บ้านของลูกค้าของผมที่ผมทำให้ก็ มาตรฐานสำหรับของผมนะมาตรฐานของคนอื่นผมไม่ทราบครับ ผมก็จะทำให้อยู่ที่3.20 เมตร นะครับเท่ากับ3.20 เมตรนั่นเอง มาดูเรื่อยๆครับ ตรงนี้จะเป็นวงกบนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าวิธีการป้องกันไม่ให้วงกบตัวนี้เด้งนะครับ ใช้ไม้ ยันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ครับมาดู ตรงนี้นะครับ เนี่ยดินที่ผมใช้ทั้งหมด ของวัดดินเหนียวมีทั้งหมด4สีด้วยกันครับ อันนี้ดินสีเทาๆหน่อย แล้วก็อันนี้ดินขาวครับ อันนี้ดินสีแดง อันนี้ดินดำ ตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้วล่ะ มันออกขาวแล้ว มันออกสีเด่นชัดแล้วครับตอนนี้ ในการเติมแต่ละชั้นผมไม่ได้กำหนดให้ลูกน้องว่าต้องเติม สีดำก่อนแดงก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ปล่อยตามของเขาเลยครับ ก็จะใส่สีอะไรก่อน ใส่สีอะไรหลังก็ตามของเขาครับ ปล่อยให้เขาคิดเองครับ ไม่ได้กำหนดครับ อันนี้โบ้ใส่กี่สีแล้วเนี่ย
ครับ
ใส่ไปกี่สีแล้วนี่
สี่แล้ว
ทั้งสี่เลยใช่ไหม
ครับ
สลับกันไปใช่ไหม
ครับ
ส่วนมาดูตรงนี้ครับ ถ้าอัดเนี่ยมันเกิดไม่แน่นขึ้นมาครับ ตรงขอบเนี่ยครับ เนี่ย ลักษณะการ ทำบ้านดินอัดถ้าเป็นดินเหนียวมันจะผสมยากครับ สูตรในการผสมจะยากนิดหนึ่ง เพราะถ้าเกิดว่าทรายน้อย มันก็จะทำให้ ดินมันเหนียวมาก พอดินเหนียวมากทำให้บ้านแตกครับ ทรายมากเกินไปก็ไม่ดี น้ำยามากเกินไปก็ไม่ดี คือทุกอย่างมันจะต้องลงตัวพอดิบพอดีครับ ของผมจะมีการเทสก่อนครับ ไม่ต้องหมุนไปนะ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับ เนี่ยครับก้อนเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นก้อนที่ต้องเทสสูตรก่อนครับ ทุกสีทุกดินทุกชนิดครับ เวลาผมไปทำงานหน้างานที่ไหนก็แล้วแต่ผมจะเทสดิน เทสก่อนว่าเราจะใช้สูตรไหน ดินบางชนิดเราจะอาจจะใช้ก็เรียกว่า 2-2-1 หรือว่า 1-1 อย่างเงี้ยครับ อย่างสูตรที่นี่ใช้สูตร 2-1 ครับ ก็คือดิน2ทราย1ต่อการโม่แต่ละครั้งก็ อย่างดินตัวนี้เราใช้16ใช่ไหม16 ถังใช่ไหม
ดิน ดินดำอ่ะ
ดินดำเนี่ยกี่ถัง
น่าจะประมาณ16มั้ง
อันนี้ต่อโม่นะครับ โม่หนึ่งได้ประมาณถ้านับถังรวมกันได้22ถังหิ้วปูนนะครับ ถังหิ้วปูนถังเล็กๆประมาณนี้ครับสีแดงก็ได้สีเขียวหลากหลายสีครับ ถังหิ้วปูนมีดำมีแดงมีเขียวอะไรเงี้ยครับก็คือผมเอาเกณฑ์วัดถังหิ้วปูนนะครับ อย่างตัวนี้ ดิน16ถัง ทราย8แล้วก็มีน้ำยาประมาณ1ถังหิ้วปูนครับ นี่เทลงไป นะครับ ผสมไปเรื่อยๆครับ ส่วนดินแดง ก็ประมาณ10ส่วนที่เหลือดินอ่ะประมาณ10ถัง แล้วก็ทรายส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำยาส่วนหนึ่งคือดินแต่ละสีนะครับจำนวนของการใช้ดินไม่เหมือนกันครับ วันก่อนมีคนมาดูงานใช่ไหมอาทิตย์ก่อน
ครับ
หลายคนนะมาจากหนองคายอ่ะ ที่เขามาดูแล้วมาถ่ายไปผมก็เลยบอกเขาว่า สูตรที่เขียนไว้ที่นี่กับสูตรดินที่อื่นมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะผมทำแต่ละที่ก็จะไม่เท่ากัน ถ้าเป็นดินร่วนปนทรายครับ จะไม่ต้องใช้ทรายเลยครับ ใช้ดินอย่างเดียวครับ ดินกับน้ำยาแค่2อย่างเท่านั้นแหละ นะครับ ส่วนเทคนิคการเข้าแบบ เอาไว้ดูทีหลังแล้วกัน เพราะหลายคนถามมาในแชทว่าเวลาเข้าแบบยังไง เข้ามุมเข้าฉากยังไงอะไรเงี้ยครับ เพราะการทำบ้านไม่ว่าบ้านดินบ้านปูนนะครับ มันก็ต้องมีดิ่งมีแนวมีฉากของมันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำแบบสเปะสปะ คือของผมจะ มีการวัดความกว้างความยาวก่อนทุกจุดมันจะพอดีกันครับ สมมติว่าด้านฝั่ง ทางโน้น8 เมตร ทางท้ายก็ต้อง8 เมตร ตรงกลางก็ต้อง8 เมตรครับ ไม่ใช่ว่าทำตรงโน้น8 เมตร10ตรงนี้8 เมตร ตรงโน้นเมตร8 เมตร20อะไรเงี้ยไม่มีครับ ระยะบ้านต้องเท่ากันหมดครับ นะครับ ฝากไว้นะครับ ดูแล้วสนใจที่จะมาเรียนก็มาได้ครับ ผมมาสอนฟรีครับ ตอนนี้กำลังรับสมัครจิตอาสาที่มาช่วยทำงานอยู่ที่วัดดินเหนียวนะครับ วัดดินเหนียวตำบลอำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรีนะครับ มาได้เลย แต่อย่ามากันเยอะนะครับ ครั้งละ2 คน 3 คน เพราะว่าเดี๋ยวพาโควิดมาติดคนงานอีกครับ ขอบคุณมากครับผม ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ได้ทุกคลิปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ